สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสอง จากเมื่อวานนี้ เจ็ดสิบสี่ เมื่อวานนี้เราพูดถึงผลโพลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ผลโพลที่ชี้ให้เห็นว่า โอกาสที่ลุงทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ดีกว่าเดือนที่แล้วเยอะมาก นะ Kamala ตอนนี้เริ่มเป็นขาลง โอกาสลุงทรัมป์ชนะสูงขึ้น นะครับ แต่เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาว่าสรุปคือ Kamala ประกาศตัวเองเป็นศัตรูกับ Bitcoin กับ Crypto แล้วใช่ไหมครับ นะครับ ก็ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเป็นคำถามสำคัญนะครับผลโพลเลือกตั้ง ถึงแม้มันจะดูเหมือนว่าทรัมป์น่าจะได้เป็น แต่ survey ก็คือ survey นะวันเลือกตั้ง คือวันจริง นะครับ สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ เนี่ยเราเห็นแล้วว่าผลโพลจริงๆแล้ว มันมีความหมายจนกระทั่งคนเดินเข้าคูหา นะแล้วถามว่าสมมุติถ้าทรัมป์ไม่ได้เป็นและ Kamala ได้เป็นเนี่ย จะหมายความว่า Kamala แฮร์ริสประกาศเป็นศัตรูกับอุตสาหกรรม Crypto หรือเปล่า ตรงนี้ถ้าตอบสั้นๆเนี่ย ผม ตอบว่าไม่นะครับ ผมมองว่าทรัมป์ไม่ใช่มิตรแท้ของ Cryptocurrency Kamala ไม่ใช่ ศัตรูถาวรของ Cryptocurrency นะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย อุตสาหกรรม Crypto หรือ Bitcoin แล้วกัน Bitcoin เนี่ยถ้าเราอ่าน white paper ของซาโตชิ นากาโมโตะ แก่นแท้หรือเจตนารมณ์ของซาโตชิเนี่ย เขาไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วยซ้ำ นะเขาต้องการสร้าง peer to peer decentralized currency นะเงินดิจิตอลที่เป็น ระบบกระจายอำนาจไม่มีตัวกลางไม่มีธนาคารหรือรัฐบาลเข้ามาควบคุม นะตรงเนี้ย จริงๆมันเป็นพวกเราเนี่ยเป็นปรปักษ์กับฝั่งรัฐบาลด้วยซ้ำ นะครับเพราะนั้น Kamala จะขึ้นหรือทรัมป์จะขึ้นเนี่ย ไม่ได้มีผลอะไร ใน เชิงทฤษฎีของ Crypto นะมันไม่ได้ทำให้ Crypto ดีขึ้น Crypto เนี่ยมันควรจะไปตามทางของมันนะแต่ความที่ลุงทรัมป์เนี่ยแกออกมาทำแคมเปญที่ว่า ผมต้องการให้สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการขุด Bitcoin ในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชน และความที่เราเป็นนักลงทุนเราเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยเราก็ลุ้นว่าถ้าทรัมป์ขึ้นทรัมป์จะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่งผลให้มีการอาจจะมีการเปิดเสรีมากขึ้นนโยบายที่ ใช้ common sense มากขึ้นนะเกิดการแข่งขันถ้าสหรัฐอเมริกาต้องการเป็นที่หนึ่งรัสเซียก็น่าต้องการเป็นที่หนึ่งจีนก็น่าต้องการเป็นที่หนึ่งแล้วถ้าการแข่งขันเกิดขึ้น มันก็ supply demand ความต้องการ Bitcoin มากขึ้น เราก็จะทำกำไร นะครับแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า คนอเมริกันทั่วไปที่เข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ย เขาไม่ได้เข้าคูหาเลือกตั้งเพราะ Crypto นะพวกเราเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อย ที่มีเงินซื้อ Crypto แต่คนส่วนใหญ่ตอนเนี้ย เขาคิดถึงปัญหาปากท้องเขาคิดถึง ปัญหา inflation ปัญหางานไหนจะวิกฤตเวทีโลกเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเพราะนั้นในเชิงปฏิบัติทรัมป์จะขึ้นหรือ Kamala จะขึ้นเนี่ยต่อให้เขาสัญญายังไง Cryptocurrency หรือนโยบายเกี่ยวกับ Crypto เนี่ยน่าจะเป็นนโยบายสุดท้ายที่เขาพยายามแก้ไขนะส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นส่วนตัวผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยลึกๆก็เข้าใจอย่างนั้น นะครับ ทั้งนี้ สิ่งเดียวที่ทรัมป์ทำได้หรือ อิทธิพลทางการเมืองที่ทรัมป์ทำได้เนี่ย คือการเลือกประธาน เอส อี ซี ที่มีกลิ่น มากกว่าประธานแกรี่บุคคลที่ปล่อยให้วิกฤต เอฟ ที เอ็กซ์ เกิดขึ้น แล้วมัวแต่ไปเล่นพวกคิมคาร์เดเชียนเล่นโปรเจกต์เล็กๆนะทรัมป์ไม่สามารถใช้อิทธิพลทางการเมือง เข้ามาแก้ไข ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วยกตัวอย่างคดีความระหว่าง เอส อี ซี กับ Coinbase เอส อี ซี กับ Ripple เนี่ยแล้วก็อีกหลายคดีเนี่ยทรัมป์ไม่สามารถที่แบบพอชนะเลือกตั้งปุ๊บ มอบผลประโยชน์ให้ Ripple มอบผลประโยชน์ให้ Coinbase ได้ทันทีไม่ใช่ ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับเพราะนั้น ถ้าวกกลับมาที่คำถามเนี่ย Kamala ไม่ใช่ศัตรูของ Crypto และถึงแม้ Kamala เป็นมิตรกับ Crypto มันก็ไม่ควรจะส่งผลอะไรกับ เจตนารมณ์ของซาโตชินากาโมโตะหรือความเป็น decentralization เพราะเราเป็นฝั่งตรงข้ามกับระบบ centralized นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยเพื่อนๆแน่นอน ถ้าทรัมป์ได้เป็นเนี่ย นะในฐานะคนที่เข้ามาเก็งกำไรเนี่ย เราก็ลุ้นว่าทรัมป์ทำอย่างแรกแล้วนะไล่แกรี่ออกและ สอง สาม สี่ น่าจะเกิดขึ้น Crypto น่าจะเป็นขาขึ้น ถ้าทรัมป์ทำตาม step อย่างที่เขาบอกไว้ นะครับเพราะนั้นผมมองว่า สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าทรัมป์ได้เป็นโอกาสที่แสงสว่างจะส่องเข้ามาในอุตสาหกรรม Crypto เนี่ย มันจะยิ่งชัดขึ้นกฎกติกามารยาทนโยบาย การแข่งขันจะต้องเพิ่มขึ้น ส่วนตัวเชื่องั้น เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม